าวชนฟังนี่ก่อนละพี่น้องชาวชนคำละว่าบุญนำโกศลภัยไผกะชอบไผกะต้องงามประกอบปักไปใจตนท่านยังลงปักกาก็มีกะต้องใจถอนที่นอบนอบเด้อคุณปรารถนาแต่บุญย่อมือนอบนอบสิ่งที่ชอบท่านเก่าท่านป่ารักษากายวาจาทุกสิ่งทุกเราโมได้เฮ็ดเป่าเป่าหวังได้บุญนำปฏิบัติในธรรมคำสอนน้อยมากเพราะว่าอยากได้แต่ผลเปิดกระใจไหมแล้วหุ่นบนคืออย่างแน่บุญนี่ละเด้อเมหูว่าหรือใดบุญแปลว่าแนวใดบุญบุญว่านี่คือมีคนอยากได้แท้เนาะแม่ใหญ่ดีวิเศษแนวใดจังมีคนอยากได้แต่บุญนี่หมู่เฮาเจ้าพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายพากันมาเอาบุญสู่คนจนจังไผก็เสียงเดียวใดเอาบุญแม่นบ่มาเอาบุญกูเกินมาเทินหมูสวนล้วนตั้งแต่อยากได้ใจใส่ประสงค์บุญหวังสิไปเป็นทุนต่อไปวันท้ายแบบว่าบุญบุญนี้บุญนี้ของดีบ่มีสจากสันต่อพี่น้องของเป่าจะว่าบุคำเบาจังหวัง เอาบุญคือยังความหมายแปลออกมีบุญในบุญนอกหูบอสัทธาคือบุญนอกตัดสาคือความตะนีความขี้ที่ตัดออกลอกไปคือจลากาไทยท่านั่งแบ่งโมของภายนอกมีอยู่สัพพวาผู้ท่านเช่นว่าการเครื่องอุปโภคของนอกกายาโดยใจเจตนาเหลี่ยมใส่ใจต่อของภายในคือปฏิปตาปฏิบัติบูชาไตรทวันรอบครอบให้หูจักระบอบจารณาคำสอนนี่ละแยกเป็นก่อนบุญในบุญนอกบอนแยกออกบอนกายวาจาใจเรียกบุญไก่บุญไก่ไรแนวกะแมนบุญตัวนี้ละเป็นแกนอริยทรัพย์ภายในบุญแปลว่าจังไดหูจักแล้วตีบุญมีสีหัวคอล้มกันคือหนึ่งแปลว่าของกระชัยว่ากันว่าเต็มบุญบ่แม่นของเข้มของปูดของเนาแปลว่าสุขนั่นเล่าคือสุขกายสุขใจแปลว่ากองต่อไปคือกองมวลกิเลสเหตุให้เฮาเป็นเหตุให้มนให้มองเอิ่นว่าใจเจ้าของคัดสีซ้ำละซักฟอกให้สนาความโลภโกรธหลงเพิ่นว่าบุญแปลว่าหยังเด้อแม่เด้อเพิ่นว่าบุญนี่แปลว่าเต็มเต็มด้วยหยังเต็มด้วยจิตเต็มด้วยปีดีเต็มด้วยที่ในทำทั้งหาบุญเมืองป่ามีหยังหูไปบุญเมืองคนนั่นใดหยังแท่แน่นอนบุญเมืองคนนั่นใดบุญเกิดกับตาได้พระลาท่านใดได้มนุษย์สมบัติพร้อมบริบุญขันหากายะครบครัว32ส่วนดามกายเนื้อบ่เสียมเสียบุญเมืองป่าบัดหามรณาสาพยายิกาภพอยู่เมืองสวรรค์ป่าเทวบุตรนำนาเทวดาเป็นออมไม่ย้อนหอสง่าตั้งใส่ลำสองเงาเทพเจ้าขับความดนตรีนางสนมเทวีนางเทียมขวาใส่สั่งว่าล้อมสั่งวันสมสอดลัตนาในแก้วประดับเอวะแต่งกาย ว่าแต่ยอละหยาดใหญ่บ่ได้กายขาทกบ่ได้ย่อขาย่อกอกแห้งพอดีเวตาใช้มนแก้วมาล่องสนองกีเทพบุตรสาวัตถีดึงเอารถมาแก้วทายานตันว่าดวนไป เมืองสวรรค์บ่อีแม่เฮ้ยบ่มีบอนตีหายเบื่อนายสกปรกเบิ่งบอนใดบ่มีหกสาตาดีเกี้ยงแสงตะเกียงบ่มีใส่ไฟนีออนบ่มีซองแม่เฮ้ยมีแตาใส่มองมองงามเหลี่ยมดอกดังวังอยากกินหยังจังสี่ของทิพย์มาเองเพลงระบำลำตัดเสกสมละงมคอยสาวสนมงามย้อยงามเกินดอกโลกลุ่ม โยตภูมิประเทศเพื่อนสีสิวกะบ่ปน ซุ่มสีขาวมีแต่ขาวมากล้นบ่มีหมูสีเขียวซุ่มสีเขียวบ่ปนกับสิวแล้วบางที่สวรรค์กวงล่วงไกลแสนโทษโพดว่างามว่าโกโพดโทเกียงคู่สุแนว ปราสาทแก้วรัตนามณีนินเลี้ยวเบิ่งใส่หง หน่วยปากไก่สีลุงมุงสีแดงสีสิวสลับกันซ้อนซอหอใส่ยนสง่าตังกระดิ่งหอยว่าต้องแกน หอยต้นแต้นกระดิ่งแกงก้อยตีสัมปะผีเสียงดังหน่วยกระดิ่งท้องโยนลมมาโยนแต่ละทีตีแล้ว ต่อยแล้วแต่ละ อยากไปบ่ละแม่ อยากไปสวรรค์บ่นั่งฟังลำอยู่นั่นนะ เพิ่นว่ากันอยากไปสวรรค์ให้ติ้งเขาวัดเด้อพนว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมเพิ่นว่าเนาะแม่เนาะ คิดขึ้นมาแห้งๆคิดขึ้นมาแห้งๆอยากเป็นบังแท้สิเวเล่น ว่ายังปียี่แม่ นอ เอาอันนี้แหละครับเบาสามอันเบาสามหน้าภาษาก่อนนละนายอธิบายก่อนหลังเราบ่ฟังมันเยินสิเดินไปนะหาลีลากายังเดินไปนาลีลากายังเอาหลานอ หานี่มาฟังบ้านบอนเดินโอ้ยนั่นแล้วเราบ่ได้ลำขึ้นไปลำขึ้นเดินไปไวไว ไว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 เข้าไปชมป่าไม้เหี่ยวหวยหน่อยตันบ่เห็นเถินดงดานในโลกสงสารวันมันทอมลามาลาบลาพ่อฟังใดวันคนเฮานำใส่ทรมานจุดจีโอ้ยนั่นแล้วฟังเอาสาหานี่หานี่สิลำสำโลดน้ำหอดละบ่เมียมบอนขับละยามเทวสันจละจัดเอาก่อนมันดีจังมีคนยองมาละยองยังเข้าไปจะขันนายางมีลูกตามขันโทเวทนามขันโทสัญญาลามขันโทบานโตเฮาตั้งหอดบ่หนี แนวตั้งเวียนตายเวียนเกิดโองนั่นแล้วละพระเสดเพิ่นอ่างฟังไว้แก่เอาองค์ละพระพุทธเจ้าบอกเราสนิฐานว่าเป็นการสูญหายแสงไฟไปในโลกเลยน้ำมีใบสังขารปรุงแต่งนวลเอ่ยนั่นหาแบงนั่นหาออกเป็นกอกอบกอขอละคนก่อแบงตอนแบงลูกสวยลูกโต ลูกโตปนตั้งจังน้ำบอนมันเป็นน้ำแม่น้ำแห่งเหี่ยวตามไว้มีละปฐมมาไว้อันปัจฉิมมาไว้อันมาเชมาไว้รถไปเฮามีมันมีตายมีเท่ามีสลาเกิดแก่โอ้ยนั่นแล้วเวทนาเขาแย่ไม่หญิงแท้แน่นอนทุกขาเป็นธรรมสนองผูกมัดสังขารมีทุกขังอานิจจังทั่วไปทั้งสิ้นบ่ว่าสัตว์หรือไม่ในดงในป่าหอดภูเขาเต้ากาพระหน้าศาสตร์หมูไม่ละเฮาได้สุดโทมไปแล้วก็ไปเอ็มบ่มมนอนจมในทุกสังขารพามแต่ผลบ่มีไว้วนแล้วจังวนมาเขาวิสัยกำน้ำไหลเอ้ยนั่นแล้วท่านบ่ได้น้ำไงลีลูกน้ำโอ้จังซี่ละขู่ล้นไปเองด้วยสลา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 ป่ายาที่แกดึงถึงเขาวางระเดินไปเขาถึงโตธรรมธาตุปาทวีธาตุดินนะมีอาโป ธาตุลมมีโช ธาตุไฟบอนไปกิ่งแต่เป็นอากาศ แนวตั้งสังขารปรุงแต่งแบงอันนาออกเป็นกอกอบกอกอพ่อหูบอนไป นี่ละเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้อง สุขอยู่ในเมืองคน ฟังล่ำแล้วก็ฟ้อนเบิ่งหมอลำนวลนางเด้อปีเนี่ย มาคู่กับหมอลำคู่ขวัญชินกร บุญแสง คู่จิ้นต่างวัยพะนะ โอ้ยบ่เท่าลื่นกันปานไหนดอกเนาะ นี่ละซ้ำนี่ละกำลังดี ถึงแก่ก็จังชาบุญนะจ๊ะ ซ้ำนี่ละกำลังดีแหม หรือว่าจังได ยิ้มแล้วรอดู แก่ตรงไหน แก่ตรงไหน ใครล่ะคะว่าฉันแก่ มาสิมาแล ว่าฉันแก่ตรงไหน กำลังสาวเฟี้ยว สวยนะคะ กำลังสาวเฟี้ยว สาวว่าแม่สาวว่าค่ะ หุ่นเลียวเหมือนนางสาวไทยแก่ได้ยังไงหัวใจยังซิ่งเสมอ อุ้ยมาสวยแต่ยุตารางหน่อย